สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะพาทุกคนไป solo ticket raid นะครับโดยใช้ตัวละครแค่ สาม ตัวนะที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็จะมีเจ้ามิคาสะนะครับตัวละครเนี่ยพี่ไม่ได้วางหรอกพี่เอาไป boost เงินนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ boost attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครมีที่เป็น boost ยี่สิบ ก็ได้นะแต่ว่าในคลิปนี้จะใช้ สิบห้า กับ สิบห้านะทุกคนโอเคป่ะแล้วก็ไอจางนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับใส่ออฟลดเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจ้า แอสนอต นะครับผม The Fear นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับใส่ออฟระยะ สี่สิบ อันนี้คือตัว damage key หลักยันจบเกมเลยนะทุกคน ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครใหม่นะสำหรับใครที่อยากได้ก็หาสุ่มจากตู้วายได้เลยนะครับตอนที่เราสุ่มจากตู้วายเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้ทุกคนนี่ก็คือ The Fear นะครับสิ่งที่ต้องใช้ในการ Evo เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับทุกคนต้องมีเก็บคิว สี่พันห้าร้อย นะครับแล้วก็กีกี้นะครับลง Inner World เนาะลง Story Inner World นะครับแล้วก็อันนี้ไปลง raid นะครับเอ่อ Soul Raid นะครับที่โลกสองนะทุกคนแล้วก็ร่างของเจ้า The Fear หรือว่า As Nodt นะครับมันจะมีร่างของ Shiny ด้วยนะครับพี่ได้ทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับสามารถเข้าไปดูได้ในช่องของพี่เลยนะตัวนั้นจะเป็นร่าง Shiny นะครับทุกคนถ้าเกิดอยากได้เนี่ยเราก็ต้องสุ่มตัวเจ้า As Nodt นะครับตอนที่ร่างธรรมดามันเข้านะครับก็จะมีโอกาสได้ร่าง Shiny นะทุกคนโอเคไหมมาไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วทุกคนมาพี่ก็ใช้ตัว As Nodt ตัวเดียวเลยตัวนี้นะครับมันจะมีสถานะ Fear ด้วยนะทุกคนสถานะ Fear เนี่ยก็คือว่ามันจะทำให้ตัวละครที่ติดสถานะ Fear นะครับตัว damage แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมแล้วก็ Blessing ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ Blessing ใส่แล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับมีมีผ้าคลุมที่ปากนะครับทุกคนแล้วก็เป็นแสงสีม่วงๆแบบนี้โอเคเดี๋ยวพี่จะใส่ Blessing ไปเล่นเลยดีกว่านะทุกคนโอเคปะเดี๋ยวเราไปเจอกันในนี้ดีกว่าทุกคน ticket raid นะทุกคนก็เตรียมตั๋วเขียวกันหนึ่งใบนะครับแล้วก็เปิด skip wave กันให้เรียบร้อย auto replay พี่ขอปิดแล้วกันนะเปิด skip wave นะครับทุกคนไปกันเลยนะครับโอเคทุกคนเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็มาเดี๋ยวเรามาวางไอจังกันก่อนเลยนะทุกคนวางไอจังเนี่ยให้วางทุกคนเห็นเสาตรงกลางบ้านเนี่ยที่พี่คลิกตรงเสาตรงนี้นะครับเสาไฟตรงนี้ให้เราวางไอจังประมาณเนี่ยประมาณตรงนี้นะครับเนี่ยประมาณตรงนี้นะเนี่ยประมาณตรงเนี้ยปึ๊บแล้วก็เลือกระดับเป็น extreme นะทุกคนให้ไอจังมัน buff โดนสองฝั่งนะครับเนี่ยให้มัน buff โดนตัวขอบตรงที่พี่คลิกตรงนี้นะให้มัน buff โดนสองฝั่งเนี่ยเห็นปะที่พี่คลิกนะครับสังเกตที่พี่คลิกนะให้มัน buff โดนหน้าหลังแบบนี้นะครับจากนั้นนะทุกคนอัพไอจังหนึ่งทีนะครับอ่าอัพไอจังหนึ่งทีนะครับในช่วงแรกนะครับให้เล่นคูณหนึ่งไปก่อนนะคูณหนึ่งไปก่อนนะครับในช่วงแรกนะโอเครออัพไอจังหนึ่งทีนะครับนะรอรอรออืมอ่ะรออัพไอจังก่อนนะครับทุกคนอย่าคูณสองคูณสามนะอาจจะพลาดได้นะครับช่วงแรกนะครับนะทุกคนอัพไอจังให้ได้หนึ่งทีก่อนอ่าโอเคจากนั้นจะวางแอสนอตรงนี้นะครับปิมปิมขอบขอบเนี่ยวางปิมปิมขอบขอบนะครับเนี่ยให้มันตรงกับเส้นตรงนี้นะครับเห็นปะขนานกันเนี่ยเห็นปะขนานกันนะตรงนี้นะโอเคแค่นี้นะทุกคนแล้วก็อย่าเพิ่ง buff นะครับอย่าเพิ่ง buff นะโอเคปล่อย แอสนอต ตีไปนะครับปล่อย แอสนอต ตีไปนะทุกคนรอขึ้น wave สามนะครับทุกคนเดี๋ยวพอขึ้น wave สามนะครับเราจะวาง แอสนอต ตรงนี้นะนี่รอขึ้น wave สามนะครับรอขึ้น wave สาม ตรงนี้อัพอีกหนึ่งทีนะครับอ่าอัพไอใจหนึ่งทีด้วยนะเออเกือบลืมนะอัพไอใจหนึ่งทีนะเมื่อกี้นะครับที่ wave สองเนาะแล้วก็เดี๋ยววาง แอสนอต ที่ wave สามตรงนี้นะ อ่าวางแอสนอตนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับปุ๊บแล้วก็ buff นะครับทุกคนโอเคปะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะเห็นว่ามันจะ buff โดนสองตัวนะครับ มันจะ buff โดนสองตัวนะ จากนั้นนะครับ wave สามเนี่ยเราก็จะฟาร์มไอจังให้ได้อีกอีกหนึ่งทีนะครับ อยู่อัปเกรดห้าแค่นี้นะครับนี่ wave สามจะเล่นประมาณนี้นะครับ ทุกคน wave สามเล่นประมาณนี้ไม่ได้ปิดสคริปต์นะครับ ไม่ได้ปิดสคริปต์นะ รอขึ้น wave สี่ก่อนนะทุกคนรอขึ้น wave สี่นะ wave สี่นะครับทุกคนอัพไอจังนะครับเอ่อสองทีนะที่ wave สี่อัพไอจังสองที อ่า wave สี่อัพไอจังสองทีโอเคนะครับ จากนั้นนะครับทุกคนวางแอสนอสสองตัวนะครับ รอวางตรงนี้นะครับ รอเงินเป็นห้าร้อยก็วางไปนะแอสนอสนะ อ่าหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็วางตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ อ่าโอเคนะครับทุกคนพอขึ้น wave ห้านะครับอัพไอดอลหนึ่งทีนะครับ wave ห้านะ รอขึ้น wave ห้านะทุกคน อืม wave ห้าอัพไอดอลหนึ่งทีนะครับ แล้วก็มาลงแอสนอตนะครับสองเอ้ยสามทีนะครับแอสนอตเนี่ย อ่าแอสนอตเนี่ยจะอัพถึงขั้นสองพันเจ็ดร้อยเลยนะ โอเคไหม อ่าแอสนอตจะอยู่ประมาณนี้นะครับอ่า wave ห้านะครับ wave หกนะครับไอจังสองทีนะครับ ตอนนี้สามารถใช้คูณสองได้ละ ประมาณคูณสองได้ ตอนนี้ใช้คูณสองไปก่อน เดี๋ยวคูณสามจะรู้สึกว่าเร็วไป <laughs> พี่แนะนำว่าเล่นคูณสองไปก่อนจนกว่า ถ้าเราเล่นชินแล้วอ่ะเออเล่นคูณสามได้ โอเค จากนั้นนะครับ ฟาร์มตรงนี้ให้ได้หมื่นสามนะครับนะหมื่นสามหกร้อยนะทุกคน โอเคปะ ฟาร์มไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องคลิกคำว่าอัปเกรดรัวๆหน่อยนะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะไปได้ตอนเคลียร์ wave อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ อ่าไม่ได้วะไม่ได้วะทุกคน ไม่ได้ไม่เป็นไรนะพูดก็อัพตัวนี้ไปต่อนะอ่ะอัพตัวนี้ไปต่อนะครับ wave เจ็ดก็ไอจังจะอยู่เท่าไหร่อยู่สิบเอ็ดนะครับที่ wave เจ็ดเนาะ แล้วก็เดี๋ยว wave ต่อไปนะครับนะทุกคนให้อัพแอดนอตนะครับหนึ่งทีนะ wave ต่อไปนะ อ่าแล้วก็อัพไอจังนะครับหนึ่งทีนะครับนะแล้วก็มาวางเจ้าพวกนี้นะครับนี่วางไปเลยนะครับสี่ห้าตัววางให้ครบแปดไปเลยนะทุกคนเท่าไหร่แล้วเนี่ย ตอนนี้มันเท่าไหร่ละอ่ะวางไปนี่แบบนี้ โอเคครบแล้วครบแปดตัวแล้วทุกคนโอเคปะ ต่อไปนะครับเราก็จะเอ่อเป็นฟาร์มเงินอย่างเดียวนะทุกคนฟาร์มเงินอย่างเดียวเลยอ่าฟาร์มเงินอย่างเดียวเลยนะครับ ฟาร์มเงินไปจนถึง wave สิบสองเลยนะทุกคนฟาร์มเงินไปจนถึง wave สิบสองเลย อ่ะตอนนี้เออน่าจะคูณสามได้แล้วนะว่ะพี่ลืมไปเพราะว่าแอสนอตมันตี full แล้ว แอสนอตมันตี full แล้วเห็นปะตี full แล้วนะครับก็เออตอนนี้ก็ฟาร์มเงินอย่างเดียวแหละฟาร์มเงินอย่างเดียวนะ อ่ะพอ wave สิบสองเนี่ยไอจังเราก็จะอยู่อัปเกรดสิบเจ็ดละก็จบนะทุกคนนะ โอเคไหม จบแล้ว อ่ะอยู่สิบเจ็ดนะครับ จากนั้นนะครับเงินที่เหลือนะครับ ก็มาใส่พวกนี้อย่างเดียวเลย นี่ skill อย่าเพิ่งใช้นะครับ skill ให้ใช้ตอนบอสเดินนะทุกคน โอเคป่ะ skill อ่ะ โอเค จากนั้นนะครับ ก็อัพพวกนี้อย่างเดียวเลยตอนนี้ อัพพวกนี้อย่างเดียวเลยนี่ ตัวที่เราวางก็อัพให้หมดแปดตัวแอดนอตทุกตัวอัพให้หมด โอเคอืดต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 ืด อ่ะอัพให้หมดเลยอัพให้หมดเลย อ่าโอเค มาทุกคนจบแล้ว อันนี้คือจบแล้วนะทุกคน อันนี้คือจบแล้ว จบแล้วจบแล้ว รอบอสเดินอย่างเดียวนะครับนะ พี่จำไม่ได้ว่า skill แอสนอตเนี่ยมันใช้ทั้งวงหรือเปล่านะ เออ พี่ไม่แน่ใจว่าว่ามันโดนมันมันนอกวงมันได้หรือเปล่า แต่ว่าเอาไม่เป็นไรนะครับ รอบอสนะครับ ให้อยู่ในระยะของ แอสนอตนะครับ ทุกคนนะ รอบอสเข้ามาในระยะนะครับ แล้วกด skill นะ โอเคปะ ตอนนี้ก็รอฆ่าพวกมอนให้หมดก่อน พวกนี้ตัววิ่งไม่มีปัญหาอะไรนะ อ่า ตอนนี้บอสเดินแล้วใช่ปะเราก็รอเนี่ยบอสนะครับ ให้มันอยู่ในระยะนะ จริงๆมันก็อยู่แล้วแหละ อ่ะ ใจเย็นก่อนนะ ใจเย็น เดี๋ยวนะ หาหามุมก่อน อ่ะ ตอนนี้บอสอยู่ในระยะทุกตัวแล้วนะครับ กดเลย มันก็จะติดเลือดไหลแบบนี้นะครับทุกคน โอเคปะ อ่ะ เรียบร้อยแตกนะครับ แตก เหลือตัวนี้ ตัวนี้ แตกไหม แตกนะครับ เห็นปะ แตก โอเค ทุกคนจบแล้ว เป็นไง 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 ไปลองเล่นกันดูนะทุกคน ไม่ได้ปิด skip wave ด้วยนะครับนะ เออ ถ้าเกิดว่าใครเล่นคูณสามตั้งแต่แรกนะครับนะ มันก็จะจบเร็วแหละ แต่ว่ายังไม่ชินไง ถ้าเกิดว่าชินแล้วเล่นคูณสามตั้งแต่แรกเนี่ยจบเร็วนะ แต่ว่าก็ต้องอัพตรงอัพตัวให้ทันด้วยนะครับทุกคน อ่ะ ใช้เวลาไปสามร้อยเจ็ดสิบวินะ โอเคปะไปลองเล่นกันดูนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยเนาะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ